หมอลำแม่นหมอลำฮอดตี 3เพิ่นว่า
แล้วแต่
ฮอดตี 3มาสั่นมาเด้อจ้า มาชมหมอลำเด้อ โอ้ยอย่าอันเตะน้ำใส่กันเด้อค่ะเด้อ จ้า มาชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ3 วงอยู่ด้วยรวมกันค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แล้วก็อะไรนะ อันเพชรลำเพลิน มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อ มาเด้อว่ะ บุง ยังวะของหนูกับบ้านไหนขึ้น แต่ อ๋อเจ้าของบ่ไปไล่สดเนาะ มันตัวหนังสือหม้องใด เน็ตบ่มีแม่น ยังหนูก็ไล่อยู่นี่ ของอ้ายเน็ตบ่มีเปิดเน็ตไปบ่ เฮ้อบ่ เปิดปิดไหม เปิดไวไฟเลย ปิดอันนั้น ปิดอัน เน็ตบ่มี ของหนูก็เดือนละ400มาเด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาชมหมอลำเด้อค่ะ มาจ้าเอามาดู แอนไลฟ์สดต่างหากก่อน สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคน นั่งร้อนๆอยู่หน้าห้านหมอลำ เดี๋ยวดูโทรศัพท์ให้เท่าไทยบ้าน
เสียงจากสาวน้อยเพชรแพงขออนุญาตพี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับ เรากำลังนะครับ กำลังเตรียมตัวและแก้ไขระบบแล้วก็ถ่ายทำ นะครับหลังเวทีมีถ่ายทำนะครับละคร ทางช่องวันนะครับสงครามหมอลำ ที่เงียบๆว่าแม่ในพี่น้องถ่ายทำละครอยู่ถ่ายทำละครเบื้องหลังนะครับเบื้องหลังของหลังเวที ฉะนั้นคือพี่น้องมาฮอดแล้วจับจองมองหาที่นั่งกันได้เลยวันนี้นะครับเป็นงานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาพอสงกรานต์นวงศาครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีจ้า
วันนี้ขอบพระคุณไปยังผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับศิลปินหมอลำพ่อคู่แม่คู่มาฮอดแล้วครับหลังเวทีขอบคุณไปยังพ่อปอฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติแม่บุญช่วง นะครับแม่บุญช่วงเด่นดวงแล้วก็นะครับพ่อเอกระเบียบวัฒนศิลป์พ่อเปียระเบียบวัฒนศิลป์ นะครับแล้วก็ น้องบอยสิริชัย นะครับบอยสิเป็นท่านหนุ่ม พี่หนุ่มยศ เมืองสุนทรนะครับพี่ยศนะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาตอง
เน็ตมัน
ขอบคุณน้องชายไอดินอภินันท์
เอ๊ะ มันเป็นหยัง
นะครับแล้วก็
มันก็หมุน
นะครับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน
เน็ตมันมีอยู่
นะครับโบสิเป็นท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแพงคุณพ่ออำนวยสายทอง
เน็ตเราเปิดไหมโลด
และวันนี้นะครับได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากท่านนายอำเภอนะครับพ่อบ้านสะพานเมืองเข้ามากล่าวเปิดงาน
ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะ
รอสักครู่ครับขณะนี้หลังเวทีเรากำลังนะครับกำลังถ่ายละครอยู่นะครับวันนี้เป็นงานชมฟรีนะครับแล้วก็ศิลปินที่ถ่ายไปเมื่อกี้พี่ไต่อรไทย
คนเยอะมาก ฝนก็ตก
นะผู้ใดมาว่าท่านไต่อรไทยก็
โอ้ยมาบ่ทัน
นะครับเสียใจเพราะว่าเพิ่นไปแล้วถ่ายชมว่าใดๆมาหันแล้วก็ยังมีอีกนะครับข้าวทิพย์ธิดาดิน นะครับอีกสักครู่ก็เป็นข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับขึ้นมารวมไทยทำบนเวทีและขณะที่ถ่ายทำนะครับเรานะครับทั้งลิขสิทธิ์ของช่องวันเพื่อนบ่อนุญาตให้พี่น้อง
ร้อนร้อน เห็นไหม คนเยอะมาก
นะครับลงคลิป ขออภัยพี่น้องอีกช่วงถ่ายทำอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราแจ้ง ช่วงถ่ายทำเนาะนะครับแล้วก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับกับละครเรื่อง สงครามหมอลำน่าจะ on air ประมาณเดือนกันยายนนี้นะครับแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่เป็นหนังของวงการหมอลำเป็นหนังของคนอีสาน
ขอบคุณค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะมาฟังหมอลำมาฟังหมอลำ
คนอีสานบ้านเฮาครับจิตวิญญาณเลือดอีสานลูกอีสาน
มาฟังหมอลำน้องกันเด้อค่ะ
บ่ทิ้งบ่ป๋ากันครับ
มันขึ้นได้ไม่นานนะคะอีกสักหน่อยเพื่อนก็จะตัดสัญญาณสักประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมก็ไม่รู้ ขอบคุณมากๆ ดูหน้าห้านหน้าห้านสวยมากโน่เห็นไหม น้ำมา เจ้าอะไรกันย้ำไม่แก่ให้เรานอนได้ง่ายๆ
วันนี้นะครับน้อง ข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับซึ่งเมโกอีกสักพักก็จะมาเจอแฟนๆแล้วน้องการทัศนะนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นศิลปินของ
คนเยอะ คนเยอะมาก
พระเอกค่ายออีกคน ก็ร่วมแสดงกับละครนะครับ
มีน้ำเด้อจ้าปุ่นอ่ะ
สำคัญอีกพี่น้องครับนี่ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ17
ฝนตกบ่
กรกฎาคมนี้ครับ
ไฟสวย
นับถอยหลังอีก10 กว่ามือเท่านั้น เลือดเนื้อเชื่อไขของพี่น้องคนบ้านแพงบ้านแพง นะครับ คนบ้านแพงเป็นผู้สร้างหนัง นะครับซึ่งหนังเรื่องนี้ดูได้ทั่วประเทศแล้วก็จะจำหน่ายต่างประเทศด้วย นะครับหนังเรื่องนี้ดูได้ทุกโรงภาพยนตร์บริษัท SF และเมเจอร์ 17 กรกฎาคมนี้ ร่วมพลังกันพี่น้องครับเรามารวมพลังคนอีสานบ้านเฮาหลายคนบอกว่าไม่ได้เข้าโรงหนังแล้ว10 ปี 20 ปีสิไป support หนังเรื่องนี้ไปให้กำลังใจพ่อโจ
เห็นบ่จ้า
ให้กำลังใจอีหลาอุ๋งอิงให้กำลังใจศิลปินดาราที่ท่านชอบ
ทั
วันที่ 17 ทุกโรงภาพยนตร์นะครับพี่น้องครับ
เออไม่ใช่
เรามารวมพลังกัน
สุทัศน์สุทัศน์คุณสุทัศน์
ซึ่งหนังเรื่องนี้ครับถือว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรม
สวนน้อยสอนน้อย ขอบคุณค่ะพี่สุทัศน์ขอบคุณมากๆนะคะ
อีสานบ้านเฮาครับ หรือ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ ฉะนั้นคือคนอีสาน อย่าทิ้งอย่าปากันกับหนังอีสานบ้านเฮาแล้วก็ ดูได้ทุกภูมิภาคคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีของเมืองไทยอีกหนึ่งเรื่องฉะนั้นเฮามาสนับสนุนหนังไทยกัน
ฮ้อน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 ไป
นะครับโดยเฉพาะคนอีสานบ้านเฮานะครับ17 กรกฎาคมนี้พี่น้องอยู่จังหวัดไหน ไปเบิ่งได้เลยครับ สารคามขอนแก่นเซ็นทรัลโรบินสัน
ค่ะ แต่ละคน
โรตัสนะครับมองไหนที่มีโรงภาพยนตร์นะครับพี่น้องไปเมืองใดเลย มีลูกจองลูกมีหลานจูงหลานนะครับร่วมสนับสนุนกับภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งใช้งบ 25 ล้านบาทในการถ่ายทำถือว่าเป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่อีกหนึ่งเรื่องของหนังเมืองไทยผมคิดว่าพี่น้องนั่งอยู่ในสังกะสีตรงนี้นะครับฮอดวันที่ 17 คงสิไปสนับสนุนครับ คิดว่าบ่ถิงบ่ป๋านุ่มโจลงเนาะนะครับพอผมตั้งใจจริง
17 17ไปฉลองวันเกิด <laughs>
วันนี้เราไลฟ์สดคนชมทั่วโลกด้วยนะครับโดยทีมงานเป่าผู้ไทยขอบคุณไปยังใบชุ่มเป่าชุดพร้อมทีมงานเป่าผู้ไทยนะครับไลฟ์สดเบิดมือ เดี๋ยวตอนข้างหลังมีการถ่ายทำอยู่นะครับแล้วก็ข้างหน้ากำลังจัดระบบนิดนึงนะครับฝากแฟนๆรอบแป๊บหนึ่งแล้ววันนี้พี่น้องสิได้ยินเสียงแคนสิมาล่ำเลียงดวงวิญญาณ โดยศิลปินแห่งชาตินะครับพ่อปอฉลาดน้อยหลายคนได้ยินแต่เสียง เพราะว่าสิเป็นทั้งวิทยุ
อัปเดต
ทางทีวีวันนี้สิเป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับพ่อปอฉลาดน้อยก็เป็นผู้ช่วงครับสิมาล่ำให้พี่น้องฟัง
ว่าต้อง จักว่าต้องไปอัปเดต เขาบ่เห็นห่วง
ขณะนี้3 ทุ่มตรงเลยประมาณนะครับเป็นมา วันนี้ศิลปิน3 คณะนะครับแล้วก็ศิลปินรับเชิญจะมาทยอยมาเรื่อยๆผู้ใดมากขึ้นเวทีรถถือว่าเป็นงานสบายๆนะครับ
เห็นมาเบิ่งค่ะเห็นมาเบิ่งค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ
เน้นให้พี่น้องมวลซืนกันเป็นงานอิสระถือว่าเป็นคอนเสิร์ตครับมื้อนี้เป็นคอนเสิร์ต
ก็มาดูหมอลำด้วยกันเด้ อ
ทำบุญหาพอสงกรานต์น้ำวงศาครับอยากให้พี่น้องมวลซืนเต็มที่พอหลังจากที่เฮ้าปิดฤดูกาลไปแล้วครับสาวน้อยเพชรแพงปิดฤดูกาลไปเมื่อวันที่ 28 ปลอดฟ้าปลอดฝนเมื่อนี้ก็ปลอดฟ้าปลอดฝนไปแล้วครับนี่เพราะว่าตกตะวันเว้นไปแล้วตอนนี้ก็ท้องฟ้า แจ้งจางปางเลย ขอบคุณไปยังนะครับผู้ที่มาห่วมบุญเนาะผู้หลายคนก็ใส่ซองมาหลายคนกับพ่อได้มาหอดทำบุญผ่านออนไลน์
เห็นมันล่ะ ดีมากๆนะคะ คือบ่เอาตัวนี้ถ่ายวิดีโอเอาตัวนั้นมาไล่จะเข้า เน็ตมันบ่มีนอนเจ้าของมาเติมมั่ง เดี๋ยวหนูสิพาเขาไปเฮ็ด
อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายทำฉากบนเวที
พาไปหา
นี่คือการถ่ายทำละครทางช่องวันนะครับกับละครเรื่องสงครามหมอลำเนี่ยต้องขอบคุณไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าจะเป็นพี่โอ๊ตบุญรัตน์บุญพรหมนะครับผู้สั่งละครไล่มาตั้งแต่ราชินีหมอลำ แล้วก็นะครับดาวจรัสฟ้าทั้งสองเวอร์ชันนะครับทั้งดาวจรัสฟ้าช่อง3ทั้งดาวจรัสฟ้าทางช่องวันแล้วก็ปัจจุบันนะครับเนี่ย ถ่ายทำเรื่องนี้แหละครับเนี่ยละครเรื่องสงครามหมอลำกสิปอย on air ประมาณเดือนกันยายนครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของภาพยนตร์เรื่องหนังไทยอ้อนะครับพี่โอ๊ตบุญรัตน์บุญพรหม วันนี้ขอบคุณไปยังผู้กำกับนะครับพี่ตั้มนะครับพี่ตั้มพร้อมทีมงานนะครับมาดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
กินกับเขาวอีหยังวะ
ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
เจ้าสิถ่ายหยัง ถ่ายวิดีโอไว้เจ้าก็ถ่ายได้อยู่แหมมันบ่ได้มาเกี่ยวกับเน็ตแหม ช็อตก็ถ่ายไว้ไปไว้ใน
มาแล้วครับเข้าทิพย์ธิดาดินนะครับศิลปินจากแกรมมี่โกลด์หลังจากมันเอียตายไปแล้วบัดนี้น้องทิพย์มา
มันจังได้หลาย เอาเท่าไหร่อ่ะ พูนถ่ายไปทางหลังพุ่น มันใส่เน็ตบ่ได้เจ้าก็ใส่วิดีโอ เจ้าสิไปถ่ายหยังช็อต
ช่วงขณะที่ถ่ายทำนะครับ ประชาสัมพันธ์ไปถึงแฟนๆที่อยู่หน้าเวทีนะครับเป็นลิขสิทธิ์ทางช่องวันนะครับ ขออภัยนะครับทั้งภาพทั้งคลิปนะครับไม่อนุญาตให้หลุด นะครับขอความร่วมมือจากแฟนๆในการถ่ายทำกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปชมตอนที่ละคร on air
ซาขอบ่ทายขอทายเอาคนก็ได้ เด้อจ้าคนเยอะมาก
เมื่อนี้เป็นงานชมฟรีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เมื่อนี้เพิ่นมาเอาแล้วแต่นมโจเลยเอาจังซี่สินเฮาเลยเด้อก็ซอดแจ้งไปได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ
โว้ยสอดแจ้งอยู่
อย่าเฝ้าหนีจากกันเด้อถ้าพี่น้องอยู่หลายหอดซอดแจ้งผมก็เสรีซอดแจ้ง แล้วก็ห้ามมีเรื่องมีราวกันเพราะว่าสังกะสีที่ล้อมไว้นี่ล้อมไว้ก็คือนะครับเพื่อความปลอดภัยปกติแล้วเปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลไม่เคยมีเรื่องมีราวจักเถื่ออยู่สถานที่ตรงนี้วันนี้ขอก็แล้วกันนะครับนุ่มโจขอก็แล้วกันผู้ใดมีเรื่องมีเล่าเจ้าหน้าที่หลายทั้งสหทั้งนะครับชรบด้วยทั้งนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจวันนี้หลายกำลัง นะครับขอความร่วมมือจากสายมวลกันแล้วกัน เพราะว่าถือว่าเป็นงานพอสงกรานต์ขอกันแต่ถ้ามีเรื่อง กันจริงๆผมก็จะหยุดทำการแสดงอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับถ้ามีเรื่อง เราก็จะหยุดทำการแสดงเพราะว่างานนี้อยากให้พี่น้องมามวลซื่นกันผู้ใดหาเรื่องหาเล่าเดี๋ยว จับไปไว้ในกรงขังไว้ก่อน ไม่มีลูกท่านหลานเธอนะครับ วันนี้ถือว่าขอกำลังใจขอพลังกันจริงๆวันนี้ขอบคุณไปยังพ่อเล็กนะฮะพ่อเล็กนะครับร้านข้าวต้มเล็กพิสดารนะครับอยู่ทางรังสิตคลองสองผู้ใดไปทางกทมไปร่วมไปกินไปท่านไปรับประทานนะครับอาหารอร่อยร้านข้าวต้มเล็กพิสดาร
ของอ้ายดึงสายไฟออกอ้ายเอาใส่
นะครับอยู่ทางรังสิตคลองสองเหมาบัตรไว้
หนูบ่ ดึงสายชาร์จออกอ้ายเอาใส่ถุงบ่
โอ้เราเหมาบัตร ไปหลายไปให้ลูกน้องมึงเหมาบัตรไข่ออก
โอ้ บ่รู้ว่าซั่นบายซื่อๆ เอา แต่ของดึงออกจากของเขาอะแม่ที่ว่าของหนูของหนูนั่นแหม
เดี๋ยวเรากำลังซิกกันบนเวที
โอ้ยหนูเห็นอ้ายถืออันหนูก็นึกว่าแม่นอ้ายเอาใส่ถุงให้หนู หนูบอกว่าของหนูของหนูนั่นน่ะ บ่เอาใส่ให้เนาะ ท่านได้ใส่ดอกเพราะว่าบ่ได้เอา
เป็นกำลังใจนะ เป็นกำลังใจนะลูกๆแดนเซอร์ทุกคนนะครับเพื่อความสวยงามลูกเพราะว่าพ่อก็อยู่หน้าเซตหน้ากล้องนี่ครับอยู่กับผู้กำกับมุมไหนที่ไม่สวยงามกำลังจัดกันบนเวทียิ้มแย้มแจ่มใสด้วยนะลูกๆทุกคนนะจ๊ะ
ในถุงหนูก็มี
เวลาออกกล้องสีแดงงามๆตัวลูก
ก็หนูก็ถามว่าเจ้าของก็ใส่ให้บ
รถ่เอา นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสสวยๆสิเดเจ้าของอยู่ในละคร
จะปิดเสียงนะคะ ตอนเขา
หนังเขาก็ไปถ่ายมาแล้วล่ะนี่หนังภาพยนตร์ไทยอ้อ
ถ่ายทำหนัง
วันนี้ก็จะเป็นละครตัวทั้งหนังทั้งละคร
จะได้ปิดเสียงนะคะ เพราะว่าเปิดไม่ได้
กำลังจัด blocking กันลูก
จะปิดเสียงสักหน่อยนะคะพี่ๆเบาหวัง
เพื่อความสวยงามอยู่หน้าเซ็ตกล้องครับ นี่กำลังจัดว่าให้บังกัน
สิได้ปิดเสียงจักหน่อยเดี๋ยวอีกสักนาทีก็ได้ปิดแล้วปิดแต่เสียงไว้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเด้ออยู่หน้าฮ้านหมอลำเด้อ
พี่บินขยับหัวลูก
อยู่หน้าฮ้านหมอลำ
ได้แล้วโอเค
ปิดเสียงก่อนเด้อ
เอาพี่การ
เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่าย
พระเอกคายอ้อนะพี่การทัศนะแกมิโก หนังคายอ้อออกผู้นี้คือสีดังบักคักอีได้เนี่ยผู้หนึ่งเนี่ยเห็นบ่เนี่ยกำลังยางมากเลยพี่การทัศนะเล่นเป็นตัวเด่นหนังเรื่องคายอ้อเลยนะฮะตัวหลักของคายอ้ออีกหนึ่งคนนะครับเนี่ย
ครับ ผู้ที่เซิร์งกันในที่เซอร์นั่นแหละครับพี่น้อง
อันผู้เจ้า เดานางเอกอยู่ทั้งรถบ้านผู้นี้ดิ
เออ นั่นแหละครับตอนแรกพี่น้องว่าเออลังเลว่าสิไปเมืองหรือบ่เมืองเพราะมีเห็นฉากคนออกกันในรถโอ้ไปเมืองดีกว่านะครับ พร้อมเสียเงินเลย
แม่เจ้านี่ที่ผู้เสื้อนางเอกไฟ
แม่นครับเนี่ยละล่อไปแล้วครับเหมือนเครื่องวงแล้วนะครับ
ไปหาเสื้อกันไปทั่วน้องเสื้อกันทั้งรถบ้านพวก
โอ้ยพี่น้องเลยสีดานะครับฝากด้วยนะครับพี่น้อง ครับ พร้อมครับ ตรงนี้เลยนะ ขันขอเสียงกรีดกับกรีดดังๆเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาต นะครับ
ลงก่อนเด้อขอบคุณมากๆ